พลีชีพแล้วหนึ่งคลิปนี้ค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> มาอยู่บ้าน 3-4 มื้อหญิงเอ้ย สู้ชีวิตคัก ขายของซอยอีแม่นะคะ <laughs> ลูกค้ามาซื้อน้ำแข็งหญิงกะหลานสาวหั้นแหละจ้า มื้ออื่นเช้าบ้านเฮาสิมีงานนะคะ สิเป็นงานหมั้นของเพิ่น เพิ่นก็มาเตรียมซื้อน้ำคงน้ำแข็งไปใส่ถังไว้เตรียมงาน ถ้าว่าที่เจ้าบ่าวเพิ่นสิมาเนาะจ้า บ่โสดแล้วเด้อหลานสาว สตาร์ทรถบ่ได้นะคะ ฉันก็เลยทำการบริการเรียบร้อยจ้า ขับรถมากลับรถให้นาง เพื่อที่สิยกกระสอบน้ำแข็งไป หญิงเอ้ย เบิ่งโลด สู้ชีวิตคักหลานกับน้องฉันนะคะ อันนี้สิยกน้ำแข็งไปเฮือนงานจ้ะ เฮือนก็อยู่คนละโซนบ้านนะคะ ไกลกันเติบอยู่ ก็เลยเอามอเตอร์ไซค์มาใส่เอาน้ำแข็งนะจ๊ะ สิยกไปไว้อยู่เฮือนงานพุ้นละหญิงเอ้ย <laughs> เบิ่งโลด สู้ชีวิตคัก ลูกใภ้บ้านนี้เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะคะ <laughs> ไปๆ เอาไปเฮือนงานจ้ะ ฉันก็สิตามไปพุ้นละพี่น้อง เดี๋ยวสิไปถ่ายภาพบรรยากาศในงานมาให้ชมเด้อจ้ะพี่น้องคะ จัดงานเล็กๆน้อยๆ สองคนเพิ่นนะคะ หมั้นกันไว้ก่อน มีเงินมีคำจั่งแต่งจั่งจัดงานกันเนาะจ้ะ ลงไปกรุงเทพฯหาเงินหาคำได้จั่งสิขึ้นมาจัดงานแต่งอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะ มีเงินมีคำกันซะก่อน ตั้งใจเอา ไปๆ น้ำแข็งพร้อมแล้ว จวดอย่างเดียว บัดทีนี้พี่น้องเอ้ย แฮ่งมื้อพร้อมงานบุญนะคะ มื้อนี้เป็นมื้อบุญบ้านนาเมืองน้อยเด้อค่ะพี่น้อง มากินข้าวปุ้นกินข้าวต้มขนมเด้อค่ะ บุญบ้านจ้า อันนี้ก็สิเป็นน้ำข้าวปุ้นที่เฮ็ดเตรียมไว้ในงานเนาะหญิงเอ้ย ฉันตื่นแต่ตี 5 ไปตลาดกับนาง หาว่าเกือบบ่รอด <laughs> ปวดหัวไมเกรนหญิง เพิ่นบ่ได้กินยานะคะ หาว่าเกือบเอาชีวิตมาจากตลาดบ่รอดหญิงเอ้ย หาว่าสิขี้สิฮากนะคะ อันนี้ก็สิเป็นหมูหันนะคะ พี่ชายเฮาก็สิหมักไว้นะคะ สูตรเด็ดเคล็ดลับของลาวใส่อีหยังแน่ ลาวก็บ่บอก <laughs> เบิ่งตามภาพเอาเด้อพี่น้อง เพิ่นสิหั่นหมูย่างไว้ถ้ากินในงานนี่แหละจ้า จัดงานเล็กๆน้อยๆ จะกินแค่พี่น้องกันนะคะ บ่ได้เว้าไผหญิงเอ้ย เฮ็ดกันแบบพอมันแล้วพิธีนะคะ ลงลุ่มลงล่างซื่อๆหั้นนะ ปีหน้าฟ้าใหม่จั่งว่ากันเนาะค่ะ อันนี้ก็สิเป็นภาพบรรยากาศในงานระหว่างรอฝ่ายทางเจ้าบ่าวเพิ่นมานะคะ หลานเขยเฮาบ่ได้อยู่หมู่บ้านนี้นะคะ อยู่อีกคนละหมู่บ้านค่ะ ก็เลยใช้เวลาในการเดินทางแหน่จักหน่อยนะคะ เพิ่นก็สิมาจักสองสามคันรถอยู่ดอกค่ะ ระหว่างรอนะคะ เฮาก็ถ่ายรูปรวมญาติ ผู้ใดจ่อยก็ยืน ผู้ใดอ้วนก็นั่งนะคะ <laughs> เรียงตามไซส์โลดหญิงเอ้ย เบิ่งลูก เบิ่งโลดลูกหลานแต่ละคนนะคะ จะแม่นมันแอบใส่กล้องเป็นผู้ใดก็ได้ ว่าแต่กล้องแพนไปนะคะ อันนี้ก็สิเริ่มบรรยากาศแล้วเด้อค่ะ เข้าสู่พิธีการสู่ขอเนาะค่ะ ก็สิเป็นภาพบรรยากาศแบบบ้านๆเนาะหญิง จัดงานกัน บ่ได้เรียกฮอดว่าจัดงานจ้า คือฮ้องพี่ฮ้องน้องมาซุมกันซื่อๆนะคะ เฮาก็สิรับบทเป็นช่างภาพนะคะ มื้อนี้เก็บภาพประทับใจโมเมนต์ดีๆให้นางเนาะจ้า น้องอิ๋วของเราไม่โสดแล้วเด้อ เจ๊แอลของน้องมีนานะคะ น้องมีนาเพิ่นฮ้องเจ๊แอล เจ๊แอล ชื่อนางหั้นชื่อว่าอิ๋ว แต่ว่ามีนาหั้นชอบฮ้องเพิ่นว่าเจ๊แอลนะ นี่ค่ะ บรรยากาศก็เรียบง่ายนะคะ เอาญาติผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายมาคุยกัน มีเงินมีทองพร้อมก็จั่งมาจัดงานมาแต่งงาน เฮ็ดให้มันถูกต้องตามประเพณีนะคะ ขั้นตอนนี้ก็สิเป็นในช่วงการสู่ขอ เว้านัวหัวม่วนกัน ต่อรองค่าสินสอด ต่อรองค่าดองก็ว่ากันไปเนาะค่ะ เว้าหยอกกัน เว้าหัวกัน ม่วนซื่น ทำความรู้จักกับญาติทั้งสองฝ่ายนะคะ หัวแต่มาพ้อกันเทื่อแรกนะคะ ญาติทั้งฝ่ายเจ้าบ่าวกับฝ่ายเจ้าสาวก็มาคุยเรื่องหมั้น คุยเรื่องทาบทามสู่ขอกันนะคะ นี่แหละค่ะ วิถีบ้านๆ ประเพณีอีสานบ้านเฮาเนาะค่ะ มีหยังก็ต้องครอบต้องบอกผู้ใหญ่เพิ่น ให้เพิ่นทราบเพิ่นรู้เรื่องนะคะ ฮอดมื้อฤกษ์งามยามดีมื้อนี้นะคะ ก็เป็นวันที่ 31 ธันวา พร้อมกันกับมื้อบุญบ้านเฮาเนาะค่ะ ก็เลยเป็นมื้อสันวันดีนะคะ วางเงินค่าสินสอด สวมแหวนหมั้น แล้วก็ให้ของหมั้นนะคะ เจ้าสาวเพิ่นก็ยิ้มเป้ยๆ หญิงเอ้ย แก้มก็สิแตกแล้วค่ะ คนมีความรักมันเป็นแบบนี้เนาะหญิง สุดท้ายนี้พี่ๆ ก็ขอให้น้องๆ ทั้งสองคนมีความสุขมากๆ แล้วก็ฮักกันแพงกันไปจนแก่เฒ่า มีลูกมีหลานเร็วๆ นะคะ หาเงินให้ครบเร็วๆ ได้จัดงานแต่งเร็วๆ ขอให้มีความสุขมากๆ ฮักกันไปดนๆ เด้อจ้า มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมกันจนจบเด้อ ขอบคุณหลายๆ และก็สวัสดีปีใหม่อีกครั้งนะคะ ขอให้ลูกเพจทุกคนมีความสุขสมหวัง ร่ำรวยร่ำรวยเด้อจ้า